สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับผม ไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับ แล้วก็จ๊ะเอ๋ Channel นะครับ ช่องเดียวกันนะครับผมวันนี้เรามาทอดนะครับ เป็นปลาแห้งนะครับปลาแห้งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็หมูแดดเดียวนะครับ ยอดวิวตอนนี้กำลังมากำลังมานะครับ กับเมนูบ้านๆนะครับตำบักหุ่งนะครับ ผมนี่ก็เป็นดอกกระเจียวนะครับ ผมกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆนะครับผม <laughs> มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สูตรเด็ดนะครับ เด็ดยังไงก็เข้าไปดูนะครับ หมูแดดเดียวจ๊ะเอ๋นะครับปลาแห้งจ๊ะเอ๋นะครับ ส่งทั่วไทยด้วยนะครับ แล้วก็เมนูหลากหลายที่อร่อยนะครับ ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆนะครับ กับ YouTube นะครับ ไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับ สนใจนะครับ ออเดอร์นะครับปลาแห้งส่งทั่วไทยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม ห้า สี่ สอง นะครับ แต่ว่าโทรไปบ่อยนะบางทีไม่มีเวลารับสายนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ Facebook สุรชัยมนวังนะครับ เข้าไปสั่งออเดอร์ได้นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ